กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันอยู่ทางปุ่น นะโมทนาบุญ ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน
น้ำมันเด็ก
ไหว้แต่พระก่อน
ซื้อเลยเลยมามาอะไรเลยน้ำมันน้ำมันเด้อ น้ำมันจะหาลิตร
ห้าลิตร น้ำมันห้าลิตร
บอกคนพระจันทร์ คุ้มนี่บ่ กาย กายเอาได้การสั่น กาย
ม่อนหลวงพ่อกล้วยให้เด้อ
ฮะนี่นะ
นะ
เฮ้ยละไง
จ้า
นี่ว่ามันด่าแต่แหงมันไปรูดไว้เลย
เอออันนี้คือหลวงพ่อกล้วยนะคะ โอ้มีใส่แว่นตาพร้อมหลวงพ่อ
อ๋อ ตาสั่นเลยตาสั่น
โอ้คนร้อยเก้าปีแล้วก็ใช้เป็นตาเลยเนาะ
เออเอาแล้ว
เจ้าสิมาเฮ็ดคือแถวบ้านนี่
ฮะ อ๋อมึงเอาจังสั้นบาทดิ
ฮะ คือมาเฮ็ดคือแถวบ้านนี่ โอ้
มันโมเมนได้มันโมเมนได้ คือไผ
โอ้ยบ้านนี้แม่
มันลูกพ่อกล้วยคือลูกพ่อกล้วยแหละ
หลวงพ่อกล้วย
เอาระบอกแล้วระบอกปิดได้
อ่ะ
ยังยัง
บ่ได้ปิดบ่ได้ปิดบ่ได้ปิด
บ่ได้ปิดได้บ่
เอาไปเลย
อ๋อ
เพื่อเพิ่นอยากใส่ดอก
อันนี้คือ
บ่ปิดดอกเก่งๆคนกระตดออก
จำลองนะคะ
มันข้างบ่ได้นะอาจารย์มันไม่เนาะ
มีตามีจมูกมีครบสามสิบสองนะคะ
เพิ่นละถ้าเลข ถ้าบ่ถูกเลขบ่ได้จังสิปิด
นี่ นอกเออที่ว่านอกจากคนตดออกคนล่ะ
ฉีดยากันบูดเรียบร้อย เหลือแต่น้ำมันบาดนี่ นี่นะคะ หลวงตากล้วยสิริธรรมโมนะคะ มีภาพชัดเจนนะคะ เตรียมพิธีกรรม พากันเฮ็ดหยังนี่ นี่คืออะไรคะ
ที่ว่าสิบอกจังไดบอกบ่เป็น
อ๋อให้ตั้งใส่นั่นบ่ใส่แจบ่
ตังตังใส่แจ
ใส่กันเนาะ มีไฟแช็กนะคะ
อืม
เฮ็ดสี่แฉกเนาะ
สายสิญจน์น่าจะโยงไปหาเตาเผาก็ได้
บ่แม่นไฟแช็ก ไฟจวด ไฟจวด
ไฟจวดเขาเอิ้นไฟจวดบ่
เออไฟจวดบ่แม่น
ไฟจวดนะคะ
เอาเอาเอา
ค่ะ
มามามา
เผาไปแก้ซอยกันค่ะ
ก็ทำตามความเชื่อ นะท่านเย็บ แนวเตรียมนั่นเตรียมนี่ ลักษณะก็จะคล้ายงานศพจริงนะแบบนี้เลยนะท่าน เหมือนกันเป๊ะเลย
เอาละเรียบร้อยแล้วหรอ
ก็จะมีธูปนะมีเทียน
นี่ทูบใหญ่นี่ อันนี้ก็คือ เนี่ยตรงที่ว่าเนาะเขาไหว้ศพเนาะ
แมน
นี่
ศพก็จะหันหันหัวไปทิศตะวันตกนะ
หันหัวไปทิศตะวันตก มากินมีคนมากินทานน้ำแม่นบ่นี่
นี่
โอ้เดี๋ยวก็มีคนมากินทานอยู่ดิ
ตู้ตู้เฮาเนี่ย
นี่ค่ะมากินทานกันอยู่นี่นะคะ
ตู้เฮาเนี่ยไว้นี่นะ
เออตู้ไว้นี่นะนี่นี่นี่ก็ได้นี่
ตู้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 เฮาต้องเอาไว้
นี่เลย
มุมนี่
อ่า
เออเอากินทาน
ผู้ใดมาก็เสียบเองเลยบ่
เสียบเอง
เสียบเองเลยบ่
ผู้ใดกินทานก็ยัดใส่นี่เลยแม่นบ่
เออเดี๋ยวจังเดี๋ยวจะกินทาน
เออใครอยากจะ
จิกหน่อยกัน
กินทานก็ยัดใส่นี่เลย
โอ้กินทานเลยดีกว่า
เออเอา
ท่านก็ต้องเฮ็ดเอา
นี่เราก็กินทานก่อน
ที่กาก้นบ่
เออเอากินทาน
ทำบุญก่อน
มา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 
เลย
อ๋อไว้เขาเจ้า มา
ทำบุญตัวนี้ก่อน
เออ อืม
กราบพระเอาไปกราบพระ
โอ้กลับพระก่อนเนาะ
เอาเอาละเอา
โอ้
นี่แหละเอา
นี่เนาะ ก็จะเป็น
กราบพระทำบุญตัว
นี้เนาะ
ยิงว่ามันให้ยายได้
เรา ฮะ
ก็กลับพระพ่อมีหลวงพ่อกล้วยนะคะพระเจ้า แล้วเราก็ จะมาเซ็นชื่อก่อน
เออเอา แบบนี้นะท่าน เดี๋ยวผมก็จะมาหย่อนดู
แม่บ่ไหวบ่ แม่บ่กินกับ
โอเคนะคะ นี่เราก็จะใส่
อืม
จะใส่กล่องตรงนี้ลงไปนะคะ
เออ
ทำบุญ กินทานก็กินทานนี่เนาะ
เออกินทาน
กินทานบ้านเฮา
เขาขึ้นมาที่เขาไปขึ้นได้ทั้งหัวคน
พิธีค่ะ
กินทานก็ลักษณะเหมือนกัน
เรียบร้อย
แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าภาพคนใดคนหนึ่งไปรับเอาไว้อะไรจะหย่อนใส่ตู้เลย
ไม่มีเจ้าภาพนะคะ
กินทานปกติถ้าเป็นงานขาวดำกินทานเราก็ให้กับ
ร้อย มีอะไรเขาเตรียมอะไรกันทางโน้น เตรียมงานทางโน้นก่อน
นี่คือวันเตรียมนะท่านวันงานอิลีกาคือสิ่ง
เตรียม
คือ
คนหลายก็นี่
เลย
คืนแล้วคือคืนขนาดแล้วมื่น
มือนี่
โต๊ะผมโต๊ะโต๊ะยาวอันโลกทานเอาไปทางคุณเลย
ตรงนี้ก็ชาวบ้านสามัคคีร่วมใจกันมากเลย
ไปไว้ทางคุณเลยโต๊ะยาว
ทำงานทำงาน ปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วซอยกันเมื่อกี้มาดามพวกไปธุระมานะคะก็เลยไม่ได้ถ่าย ตอนที่พ้นยกเต้นนะคะ ธุระหลายพี่น้องเอ้ยนักเทือกันเลย แทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะคะ
ทางโน้นก็เป็นครัว
อ่ะมาดูแม่ครัวกัน
โอเค ท่าน ฝากไว้ตรงนี้ก่อน ครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เตรียมงานนะคะ แม่ครัวก็ซ้อยกันขนาดตอน
หน้าห้องน้ำเนาะมันเป็นแผล
ฮะ
เอาไปมีมังเปิดดอกไปแลมองเดี๋ยวบ่
มีมองเปิดน้ำลายมองอยู่ว่าเห็นปะ
ช่วยแค่
อันนี้นะคะที่ศาลาที่จากใช้ไม่ได้วันนี้นะคะ ก็คือใช้ประโยชน์แล้วนะคะทำกับข้าวตรงนี้เด้อค่ะพี่น้อง
ไว้หนนะ
นี่แม่ค้าก็เอ้ยไม่ใช่แม่ค้าแม่ครัว นี่ทำไก่ย่างนะคะ
ย่านว้าหนนะธรรมดาน้ำมันก็แห้งอยู่หนนะ
ช่วยกันช่วยกัน
เออแห้ง อันนี้คือว่าบ่ท่อหันเหี่ยวแต่เชื่อนี่
เนี่ย นี่แก๊สก็ใช้ มีแก๊สใช้อย่างดีนะคะ สาธุผู้บริจาคนะคะ ทุกคน คนนั้นก็คือมาดามโพนั่นแหละ
เด้อผ้าเช็ดมือ
ค่ะ ผู้พาเซเมอร์
อืม
ย่างดีเนาะ
เออ
ไม่ยังให้ซอยนี้
ช่วยถ่ายรูปก็ได้
เขาซอยถ่ายรูป ถ่ายรูปผู้ใดล่ะ
ไม่ซักไปเลย
โอ้ย
มันสะอาดอยู่บ่ผ่าเช็ดมือ
ซัก ถ่ายไอ้ซักก็ได้
ซอยกัน
ตำมะละกอค่ะ
อ่า บอกหนูได้เลยนะคะ งานการ โอ้ย
ป้าก็ยังบ่ทันเอาลงหม้อ หม้อก็ยังบ่เลือด กำลัง จะได้คะ ปลาแดกปลาแดก ฝาหม้อ บ่มีแต่คนในใจเขาก็อะไรมันยังอยู่ปวด
เห็นไหม
ย่างละถัง แล้วชายอามาบอกไปเลย ไว้ใจหัน ตัวหันยังบ่ละไว้ใจไหนก่อน
โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ